โอ้ เห็ดปวกจานละ 250 จ้ะพี่น้อง จานบักใหญ่ เห็ดกอแดง แม่นเห็ดกอบ่จ้านี่
แม่นจ้ะ จานละ 30 ล่างเลยจ้ะ
เห็ดกอแดง จานละ 30 บาท อันนี้เห็ดไข่